เสียงมันโบ๊ะโบ๊ะอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะชมนะ นี่ไงโอ้ยกัดไม่โดนครับ มีตัวไว้ <laughs> กัดไม่โดนเฉยเลย หย่อนลงไปหาเลยหย่อนลงรูไปเหมือนจะกัดครับท่านผู้ชมนะ กัดจริงๆด้วยครับ กัดก็โดนครับ นะ เคาะผิวน้ำมานะครับ เคาะผิวน้ำมาโบ๊ะแล้วก็น้ำไม่โดนน้าสารก็หย่อนลงไปตรงนั้นเลยนะที่รูใบไม้นะครับนะ โอเค แต้มแรกมาแล้วครับนะ พลิกแพงเอานะครับนะเท็กซัสนะ สุดยอด Bigass 3 นิ้วครับเราไปกันต่อ